กราบสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของหญิงสาวอายุ 15 ปีที่ถูกซื้อบริการโดยนักการเมืองชื่อดังในพื้นที่สระบุรีกันเพื่อนถือว่าเป็นข่าวเป็นคราวที่เพื่อนๆให้ความสนอกสนใจอย่างมากมายบางแหล่งข่าวก็เปิดเผยชื่อนักการเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางแหล่งข่าวก็ไม่กล้าเปิดเนื่องจากว่ากลัวโดนฟ้องกันเพื่อนตรงนี้เองก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝักสองฝ่ายกันเพื่อนทั้งฝ่ายผู้เสียหายรวมถึงฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหาเนื่องจากว่ากฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหากันเพื่อนตั้งข้อหาก่อนแล้วค่อยไปสู้กันในศาลตรงนี้เองใครถูกใครผิดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่เรื่องราวนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่วิมานรีสอร์ทกันเพื่อนอยู่ที่ตำบลขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีกันเพื่อนเมืองแห่งนี้เขาเรียกว่าเมืองกะหรี่กันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่กะหรี่ขายบริการแต่เป็นกะหรี่ปั๊บกันเพื่อนขึ้นชื่อลือชานั่นก็คือกะหรี่สระบุรีกันเพื่อนทีนี้นะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งทำงานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ครับผมเธอชื่อว่ามะเหมี่ยวอายุ 37 ปีเป็นหญิงสาวชาวพม่ากันเพื่อนเธอมีสามีเป็นคนไทยชื่อว่ามะเขือแฮะไม่ใช่นะครับหยอกหยอกสามีเป็นคนไทยอายุ 37 ปีตรงนี้เองผมไม่รู้ชื่อกันเพื่อนครอบครัวนี้นะครับมีลูกสาวอยู่หนึ่งคนผมขอเรียกว่าน้องน้ำเจ้าเก่าเจ้าประจำของผมแล้วกันกันเพื่อนเธอเองเป็นเด็กสาวหน้าตาดีหน้าตาน่ารักกันเพื่อนผิวพม่าในตาแขกเหมือนตำราที่ว่าไว้กันเพื่อนน้องน้ำเองนะครับณปัจจุบันนี้อายุ 15 ปีกันเพื่อนเป็นนักเรียนชั้นม.4 อยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านหมอนี่แหละกันเพื่อนจุดเริ่มต้นหรือว่าตาบาปของน้องน้ำมันเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันเพื่อนแม่ของน้องน้ำนะเป็นแม่บ้านอยู่ที่วิมานรีสอร์ทกันเพื่อนเธอเองก็ทำอาชีพแม่บ้านนี้มาหลายปีดีดักกันเพื่อนทีนี้เวลามีลูกค้าแวะเข้ามาในวิมานรีสอร์ทกันเพื่อนเธอเองก็จะไปตีสีตีเนียนกันเพื่อนทำทีไปพูดไปคุยถ้าหากลูกค้ามาคนเดียวตรงนี้เองแม่ของน้องน้ำก็จะไปพูดไปคุยแล้วก็ซักถามว่าต้องการเพื่อนนอนหรือไม่นี่คือจุดเริ่มต้นของแม่น้องน้ำนั่นก็คือมะเหมี่ยวกันเพื่อนมะเหมี่ยวเองนะครับทำตัวเป็นมาม่าสั่งกันเพื่อนคอยเชียร์แขกคอยถามแขกว่าต้องการสาวบริการหรือไม่ถ้าหากแขกต้องการเธอเองก็จะติดต่อหาเพื่อนร่วมชาติกันเพื่อนตรงนี้เองมีทั้งสาวพม่ามีทั้งคนไทยกันเพื่อนบางครั้งบางคราวก็เป็นโสเภณีหรือว่าสาวขายบริการในพื้นที่บ้านหมอกันเพื่อนหรือบางครั้งบางคราวก็เป็นสาวพม่าที่เธอรู้จักแล้วต้องการเงินใช้กันเพื่อนมะเหมี่ยวเองก็จะมีการติดต่อหาลูกค้าให้กับหญิงสาวขายบริการในพื้นที่กันเพื่อน ได้ค่าจ้างเป็นหัวคิวครั้งละ 300ถึง500 บาทกันเพื่อนมะเหมียวเองนับหารายได้เสริมโดยการเป็นมาม่าซังมานานอยู่พอสมควรครับผม ตรงนี้เองเป็นที่รู้จักกันในพื้นที่บ้านหมอกันเพื่อนถ้าต้องการสาวขายบริการหรือว่าเด็กนั่งดิ้งตรงนี้เองติดต่อหามาม่าซังมะเหมียวได้เลย เดี๋ยวจัดให้ตามคำเรียกร้องกันเพื่อน อยากได้รุ่นใหญ่รุ่นไฟกระพริบตรงนี้ก็มีให้ หรือว่าอยากได้สาวพม่าในตาแขกตรงนี้ก็มีให้เช่นกันกันเพื่อน ทีนี้นะระยะหลังมานะช่วงปี 65 นะครับมีลูกค้าบางส่วนที่เข้ามาพักในวิมานรีสอร์ทต้องการเด็กๆกันเพื่อน อยากให้มะเหมียวหาเด็กๆอ้อๆมาให้บริการกันเพื่อน ตรงนี้เองมะเหมียวไม่รู้จักใครครับเพื่อนรู้จักแต่รุ่นน้ำหมากกระจายถ้าอยากได้เด็กตรงนี้มะเหมียวบอกว่าสู้ราคาไหวไหม หลายคนที่มาติดต่อหลายคนที่มาซื้อบริการบอกว่าราคาเท่าไหร่ก็เอามา สุดท้ายท้ายสุดนะมะเหมียวก็เลยมองเห็นลูกสาวตัวเองเป็นเครื่องมือค้ากามกันเพื่อน ก็เลยมีการไปติดต่อน้องน้ำซึ่งเป็นลูกสาวตัวเองนี่แหละกันเพื่อนให้มาขายบริการกันเพื่อน ต้องบอกแบบนี้นะครับก่อนหน้านั้นน้องน้ำเคยมีแฟนแล้วกันเพื่อน ช่วงอายุ 14 ปีตอนน้องน้ำเรียนอยู่ม 2 ม 3 กันเพื่อนณปัจจุบันนี้น้องน้ำเรียนอยู่ม 4 ม 2 ม 3 น้องน้ำเคยมีสามีก็ว่าได้กันเพื่อน มีแฟนอยู่คนหนึ่งกันเพื่อนไปมาหาสู่กันประจำบางครั้งน้องน้ำก็ไปค้างที่บ้านแฟนบางครั้งแฟนก็มาค้างที่บ้านน้องน้ำกันเพื่อน เรียกได้ว่าคบกันออกนอกหน้านอกตาตามประสาวัยรุ่นสมัยนี้กันเพื่อน พอระยะหลังมาแฟนของน้องน้ำเริ่มตีตัวออกห่างสุดท้ายท้ายสุดก็เลยเลิกลากันกันเพื่อน น้องน้ำก็เลยเป็นโสดกันเพื่อน ตรงนี้เองมะเหมียวก็เลยไปจี้จุดน้องน้ำกันเพื่อน ไปบอกว่าไหนๆก็เสียแล้วก็มาขายบริการมันซะเลยจะได้เงินใช้กันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นการล่อลวงเป็นกลลวงของมะเหมียวกันเพื่อน บอกว่าไหนๆก็เสียแล้วดีกว่าไปเสียเปล่าๆตรงนี้เองมาเสียแล้วได้เงินจะดีกว่ากันเพื่อน น้องน้ำเองนะครับด้วยความที่เธอเป็นเด็กไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมไม่ทันกลลวงของผู้เป็นแม่ก็เลยมาขายบริการให้กับคนที่ต้องการซื้อบริการเธอกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับแม่ของน้องน้ำก็มีการหาลูกค้าให้กับน้องน้ำอยู่เรื่อยๆกันเพื่อน ขายบริการมาตั้งแต่ปี 65 กันเพื่อนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้กันเพื่อน ลูกค้ามากหน้าหลายตาแวะเวียนเข้ามาใช้บริการของน้องน้ำกันเพื่อน ทีนี้ปัญหามันเกิดจากลูกค้าคนหนึ่งกันเพื่อน คนคนนี้มีชื่อว่าเดชากันเพื่อนอายุ 62 ปีเป็นอดีตผอ.สำนักพุทธอยู่ที่สระบุรีกันเพื่อน มาใช้บริการน้องน้ำแล้วเกิดติดใจกันเพื่อน ติดใจในรสสวาทของหญิงสาวอายุ 15 ปีกันเพื่อน บอกว่าเจอทีเด็ดทีขาดเข้าให้กันเพื่อนไปเที่ยวมาหลายที่หลายแห่งหลายหนก็ไม่เหมือนน้องน้ำกันเพื่อน พอติดใจในน้องน้ำดันทะลึ่งอยากได้น้องน้ำเป็นเมียกันเพื่อน มีการมาพูดมาคุยกับแม่น้องน้ำกันเพื่อนบอกว่าอยากจะเลี้ยงดูน้องน้ำแบบเป็นลูกเป็นเมียกันเพื่อน ตรงนี้เองแม่น้องน้ำก็เห็นดีเห็นงามด้วยกันเพื่อนอยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีคนแก่เลี้ยงดูได้เงินแบบสบายๆดีกว่าไปขายบริการได้ครั้งละ 1,500 ถึง 5,000 กันเพื่อน ราคาค่าตัวของน้องน้ำสตาร์ทที่ 1,500 ถึง 5,000 บาทกันเพื่อน ขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้ากันเพื่อน แต่ถ้ามาอยู่กับตะลุงตะแก่คนนี้อาจจะได้กินยาวๆ ไม่ต้องขายบริการอีกต่อไปครอบครัวจะได้สุขสบายกันเพื่อน นี่คือความคิดของแม่น้องน้ำก็เลยบังคับให้น้องน้ำไปเป็นเมียของลุงเดชากันเพื่อน ลุงเดชาเองนะก็พร้อมที่จะเลี้ยงดูน้องน้ำแต่ตรงนี้เองน้องน้ำไม่พร้อมที่จะเป็นเมียกันเพื่อน น้องน้ำบอกว่าไม่สามารถอยู่ร่วมกับลุงเดชาได้กันเพื่อน เนื่องจากว่าแกแก่แล้วกระเจียวแกเหี่ยวเกินไปแฮะไม่ใช่นะลุงเดชาเป็นคนแก่ตันหากลับกันเพื่อน กลับมาจากทำงานทีไรก็มาเล้าลมก็มาเล้าหรือเอาน้องน้ำอยู่เรื่อยๆกันเพื่อน ชายหนุ่มอายุ 62 ปีเจอหญิงสาวอายุ 15 ปีเพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันเพื่อน เอะอะเอาเอะอะเย็ดลักษณะเป็นแบบนั้นกันเพื่อน เห็นไม่ได้กระเจียวมันแข็งโดกันเพื่อน ตรงนี้เองน้องน้ำรู้สึกเอือมละอาและรู้สึกขยะแขยงเป็นอย่างมากกันเพื่อน เธอพยายามตีตัวออกห่าง เธอพยายามทำตัวหลีกหนีจากลุงเดชาแต่ก็หนีไม่พ้นกันเพื่อน เนื่องจากว่าแม่ของเธอคอยบังคับอยู่เรื่อยกันเพื่อน บอกให้เธอมาหาลุงเดชา บอกให้เธอมาคลอเคลียร์มาเล้าหรือลุงเดชาเพื่อเอาเงินจากลุงเดชา ตรงนี้เองน้องน้ำก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านกันเพื่อน ถูกบีบมากๆ ถูกบังคับมากๆ ก็เลยหนีออกจากบ้านไปอยู่ที่บ้านเพื่อนกันเพื่อน ทีนี้นะแม่ของน้องน้ำก็คือตัวของมะเหมี่ยวเองนะเมื่อรู้ว่าลูกตัวเองหนีออกจากบ้านก็พยายามตามหากันเพื่อนกำลังจะสูญเสียบ่อเงินบ่อทองกำลังจะสูญเสียรายได้สำคัญไปก็เลยออกตามหาน้องน้ำกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับก็ไปตามหาหลายที่หลายแห่งแต่ไม่เจอกันเพื่อน แม่ของน้องน้ำก็คือมะเหมี่ยวก็เลยไปที่โรงเรียนกันเพื่อน ไปบอกกับครูในโรงเรียนว่าถ้าหากใครพาลูกเขาหนี ถ้าหากใครพาลูกเขาแอบเขาจะแจ้งความจับกันเพื่อน ตรงนี้ออกแนวรู้มากรู้กฎหมายอีกต่างหากกันเพื่อน หารู้ไหมว่านั่นแหละครับคือแผลเปิดแผลสำคัญ เนื่องจากว่าครูพอรู้เรื่องของน้องน้ำว่าหนีออกจากบ้านครูที่โรงเรียนก็เลยสงสัยว่าเหตุผลกลใดน้องน้ำถึงหนีออกจากบ้าน ตรงนี้เองครูประจำชั้นครูที่ปรึกษาของน้องน้ำก็เลยตัดสินใจมาหาพ่อของน้องน้ำว่าเหตุผลกลใดน้องน้ำถึงหนีออกจากบ้าน ตอนแรกพ่อของน้องน้ำก็ไม่รู้ครับว่าเหตุผลกลใดน้องน้ำถึงหนีออกจากบ้าน ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเหมือนกันพยายามตามหาลูกอยู่เหมือนกัน สุดท้ายท้ายสุดนะพ่อของน้องน้ำแล้วครูก็เลยตามไปหาน้องน้ำที่บ้านเพื่อนกันเพื่อน น้องน้ำก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับครูและพ่อฟังกันเพื่อนน้องน้ำบอกว่าเธอเองต้องทนเป็นเครื่องมือบำเรอกามให้กับชายสูงวัยอยู่หลายคนกันเพื่อนตามที่แม่เธอหาลูกค้ามาให้กันเพื่อนบางคนก็ออกแนวจิตวิตถารบางคนก็ออกแนวบ้ากามกันเพื่อนตรงนั้นเองเธอก้ำเกินฝืนทนทำเพื่อแลกกับเงินกันเพื่อนถ้าไม่ทำแม่ก็จะว่าถ้าไม่ทำแม่ก็จะตีมีการอ้างบุญคุณว่าถ้าไม่ทำแบบนี้จะทดแทนบุญคุณได้ยังไงให้ไปขายบริการเพื่อทดแทนบุญคุณครอบครัวเพื่อทดแทนบุญคุณแม่นี่คือสิ่งที่น้องน้ำต้องทำกันเพื่อนเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วครับครูเลยตัดสินใจพาพ่อและน้องน้ำไปแจ้งความที่สภ.บ้านหมอกันเพื่อนเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่ครูจะแก้ไขได้เพียงลำพังนะครับต้องพึ่งพากฎหมายต้องพึ่งพาตำรวจต้องพึ่งพาพม.กันเพื่อนครูก็เลยพาพ่อกับน้องน้ำไปแจ้งความที่สภ.บ้านหมอกันเพื่อนเมื่อถึงสถานีตำรวจมีการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้น้องน้ำไปตรวจร่างกายกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการนัดสหวิชาชีพนัดพม.มาพูดคุยกับน้องน้ำกันเพื่อนต้องสอบปากคำผ่านสหวิชาชีพเนื่องจากว่าน้องน้ำเป็นเยาวชนอายุเพียง15 ปีกันเพื่อนน้องน้ำเองนะครับก็ให้ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนว่าใครที่ซื้อบริการเธอบ้างมาใช้บริการเธอบ้างตรงนี้เองน้องน้ำพอจำได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าบางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่บางคนเป็นสสบางคนมีประวัติดีบางคนเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้กันเพื่อนดังนั้นน้องน้ำก็พอจำได้กันเพื่อน search หาข้อมูลจากเน็ตมันก็ขึ้นแล้วครับว่าใครเป็นใครบางคนก็มีการแลกไลน์บางคนก็มีการแลกเฟซกันกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเข้าทางเลยกันเพื่อนหาตัวได้ไม่ยากกันเพื่อนสรุปแล้วนะครับคนที่มาซื้อบริการกับน้องน้ำมีด้วยกัน5คนกันเพื่อนบางคนก็มาบ่อยหน่อยบางคนก็ไม่ค่อยได้มากันเพื่อนขึ้นอยู่กับปัจจัยขึ้นอยู่กับความติดใจในรสสวาทของน้องน้ำกันเพื่อนใครติดใจในรสสวาทของน้องน้ำก็มาเดือนละครั้งสองครั้งลักษณะเป็นแบบนี้กันเพื่อน5คนนี้ประกอบด้วยใครบ้างเดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อให้ฟังแบบช้าๆกันเพื่อนคนที่1ชื่อว่าสุริยากันเพื่อนเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอยู่ที่สระบุรีคนที่2ชื่อว่าพรชัยเป็นผู้รับเหมาอยู่ที่ลพบุรีคนนี้จะไปไปมามากันเพื่อนเนื่องจากว่าเวลามาพักที่สระบุรีมาพักที่บ้านหมอจะมีการซื้อบริการน้องน้ำกันเพื่อนคนที่3ก็คือลุงเดชากันเพื่อนอดีตผอ.สำนักพุทธที่จังหวัดสระบุรีคนนี้แหละครับคนต้นเรื่องที่พาเพื่อนๆซวยกันเพื่อนอยากได้น้องน้ำเป็นเมียอยากได้คนเดียวก็เลยกลายเป็นเรื่องบานปลายกันเพื่อนคนที่4ชื่อว่าประสงค์กันเพื่อนเป็นเซลล์ขายสินค้าอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเวลาเขามาพักที่สระบุรีเวลาเขามาพักที่บ้านหมอเขาก็จะมีการซื้อบริการน้องน้ำกันเพื่อนส่วนคนที่5คือบุคคลสำคัญกันเพื่อนณขณะนี้ยังไม่มีใครกล้าเปิดเผยชื่อกันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นนักการเมืองระดับประเทศผมขอบอกชื่อย่อแล้วกันกันเพื่อนผมเองก็เสียวสันหลังแป๊บแป๊บเพื่อนชื่อย่อของเขาก็คือบสกันเพื่อน สังกัดพรรคการเมืองที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้กันเพื่อนเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อนๆก็ไปหากันเอาเองกันเพื่อนใครที่มีชื่อย่อว่าบสสังกัดพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในพื้นที่สระบุรีตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะหาไม่ยากกันเพื่อนสำหรับผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้ง5คนณปัจจุบันนี้มามอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนแต่ส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธกันเพื่อนว่าไม่ได้ซื้อบริการว่าไม่ได้มีการใช้บริการน้องน้ำกันเพื่อนโดยเฉพาะนักการเมืองใหญ่ปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่เคยใช้บริการน้องน้ำกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ประกันตัวไปกันเพื่อนสำหรับข้อหาของผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้ง5คนเป็นข้อหาที่หนักอยู่พอสมควรกันเพื่อนนั่นก็คือซื้อบริการหญิงสาวที่อายุไม่เกิน15ปีกันเพื่อนตรงนี้เองโทษไม่มากไม่มายกันเพื่อนนั่นก็คือ5ปีถึง20ปีกันเพื่อนมีในกระเป๋าแน่ๆ20ปีตุนไว้กันเพื่อน5คนนี้อาจจะต้องเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกันในเรือนจำกันเพื่อนเป็นชุดใหญ่เป็นชุดเซตเป็นชุดล่วงละเมิดทางเพศเด็กกันเพื่อนอยู่ข้างนอกบ้ากามเข้าไปในเรือนจำอาจจะบ้าเพิ่มก็ได้กันเพื่อนโดนปั่นหัวโดนแกล้งกันวุ่นวายยิ่งเป็นคนแก่ยิ่งแกล้งสนุกกันเพื่อนให้คานศอกให้กระโดดกบตรงนี้เองเพลินกันเลยทีเดียวอาจจะมีเยี่ยวเหนียวอาจจะมีเยี่ยวเหลืองกันบ้างสำหรับชุดนี้กันเพื่อนส่วนแม่เด็กเองนะรับรองว่าตูดบานจิ๋มบานกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเนื่องจากว่าโดนข้อหาสำคัญถึง3ข้อหากันเพื่อน1ก็คือหนีเข้าเมืองกันเพื่อนตรงนี้เองอัตราโทษมันน้อย2ปีกันเพื่อน2ก็คือข้อหาล่อลวงหญิงสาวอายุไม่เกิน13ปีค้าประเวณีกันเพื่อนอันนี้อัตราโทษอยู่ที่5ปีถึง20ปีกันเพื่อน3ก็คือข้อหาค้ามนุษย์กันเพื่อนผิดพรบค้ามนุษย์กันเพื่อนตรงนี้เองข้อหานี้หนักสุดๆกันเพื่อน8ปีถึง20ปีนี่ก็คือโทษทั้งหมดทั้งมวลที่มะเหมี่ยวจะได้รับกันเพื่อนมีเบ็ดเสร็จในกระเป๋าแน่ๆ30ปี40ปีแล้วเป็นโทษแบบนี้ด้วยลดยากโคตรๆกันเพื่อนมะเหมี่ยวเองนะติดคุกรอบนี้ติดนานโคตรๆออกมาอาจจะได้สัญชาติไทยเลยก็ได้หยอกหยอกกันเพื่อนตรงนี้เองนะมะเหมี่ยวก็ต้องไปรับใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนถึงแม้ว่าเพื่อนๆที่ร่วมงานกับมะเหมี่ยวจะบอกว่ามะเหมี่ยวเป็นคนใจดีช่วยเหลือโดยตลอดแถมรักลูกแบบโคตรๆตรงนี้เองมันไม่สามารถอ้างกับศาลได้กันเพื่อนกฎหมายเขามีคุ้มครองเด็กอยู่แล้วกันเพื่อนถึงว่าเด็กพอใจหรือไม่พอใจเต็มใจหรือไม่อันนี้ไม่สำคัญกันเพื่อนสำคัญคือตัวเด็กเป็นผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะกันเพื่อนยังไร้เดียงสาถูกล่อลวงได้ง่ายเขาก็เลยมีกฎหมายคุ้มครองตรงนี้เองมะเหมี่ยวไม่สามารถอ้างได้ว่าลูกตัวเองพอใจหรือว่าเต็มใจมาค้าบริการกันเพื่อนนี่เลยครับคือสาระสำคัญที่ผมอยากจะนำเสนอในเรื่องนี้กันเพื่อนกฎหมายเขาคุ้มครองเด็กกันเพื่อนการที่เราจะมีอะไรกับเด็กหรือว่าล่อลวงเด็กตรงนี้เองมันปฏิเสธยากกันเพื่อน ไม่ว่าเด็กจะเต็มใจหรือไม่ก็ติดคุกติดตารางแบบเต็มๆกันเพื่อน ตรงนี้เองเพื่อนๆจะชอบแบบไหนหรือว่าชอบใครผมก็ไม่ว่ากันเพื่อนมันเป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆแต่อยากให้ระวังข้อกฎหมายข้อนี้ให้ดีกันเพื่อนเนื่องจากว่าอัตราโทษมันสูง ติดคุกทีญาติละอาติดคุกทีเมียหายกันเพื่อนญาติที่ไหนจะไปส่งเสีย 5 ปี 10 ปีกันเพื่อน สนุกเพียงชั่วคราวแต่ว่าทุกข์ยาวๆเลยกันเพื่อนสำหรับเรื่องราวนี้กันเพื่อนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อน หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผมเล่าไปผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม